เจ้ามีอะไรจะอธิบายไหม
ไม่นะ ได้โปรดอย่าฆ่าข้า ข้าจะบอกทุกอย่างที่เจ้าอยากรู้ แค่ไว้ชีวิตข้า
บอกมา ใครส่งเจ้ามาที่นี่ ใครคือเจ้านายของเจ้า
เจ้านายของข้าคือ ไปลงนรกซะ
นรกบ้านมารดาเจ้าน่ะสิ นี่คือโอกาสสุดท้ายของเจ้า
เจ้าควรเก็บโอกาสนี้ไว้ให้ตัวเองเถอะ ข้าไม่ต้องการมัน
ฆ่าตัวตายถ้าภารกิจล้มเหลว นี่คือคุณสมบัติของนักฆ่ามืออาชีพ ข้าสงสัยว่า เจอแล้ว มันคือสมาคมมือสังหารใต้ดิน สมาคมมือสังหารใต้ดินมักปฏิบัติการอยู่ในเหลียงโจว แต่ตอนนี้ จู่ๆพวกเขาก็มาลอบสังหารข้าที่จี้โจว ไม่แปลกใจ มันเป็นคำสั่งของผู้ปกครองแคว้นชางหยวนอย่างแน่นอน ดีล่ะ ชางหยวน เจ้าก่อเรื่องไว้มากมายจริงๆเพื่อสังหารข้า ไม่ต้องห่วง ในไม่กี่วัน ข้าจะไปที่หน้าประตูแล้วจะดูว่าเจ้าสังหารข้ายังไง เจ้าเสือนี่พูดว่ามีเจ้านาย นั่นหมายความว่ามีมือสังหารมากกว่าหนึ่งคนที่มาจากสมาคมมือสังหารใต้ดิน ข้าไม่กลัวมือสังหารหน้าไหน แต่มันคงจะไม่ดี ถ้าสมาคมโอสถหลินช่วยต้องเข้ามาพัวพัน ดูเหมือนว่าข้าต้องไปจากสมาคมโอสถหลินช่วยให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เขตฉางเชิง
เหล่าซานตายแล้ว ในเมื่อเขาตายแล้ว นั่นหมายความว่าเขาต้องพบกับหยางเฉิน อย่างที่คาด หยางเฉินอยู่ในเขตฉางเชิง เหล่าซาน ภารกิจของเจ้าลุล่วงแล้ว ปล่อยที่เหลือให้ข้าจัดการ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ